สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ J
และเจในช่อง
Up to J นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบ 3 รองเท้า Daily Trainer
เขาเรียกว่า3คู่3ยี่ห้อเลย
ก็จะมี Adidas Boston 12 นะครับ Hoka Mach X
และ Zoom Fly 5 ค่ะ ของ Nike
ใช่อันนี้
ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะโอเคสำหรับเจอ่ะเคยลองใส่วิ่งจริงจังเลยอ่ะ2คู่นี้เพราะฉะนั้นน่ะเจจะสามารถพูดเปรียบเทียบกันให้ฟังได้ใน2คู่นี้แต่ไม่สามารถเปรียบเทียบกับคู่ของ
Boston 12 เพราะ Boston เบบแค่ลองเฉยๆ
บอสตันได้เพราะว่า
ยังไม่เคยแบบเอาไปวิ่งจริงจังครับ
ใช่
ทั้ง 3 คู่นี้นะครับ เป็นรองเท้า Daily Trainer จากค่าย Adidas Hoka และ Nike เนาะก็ก่อนอื่นเลยเราจะมาเริ่มกันที่ในส่วนของ Upper ของแต่ละคู่นะครับเราจะมาเริ่มกันที่คู่นี้ก่อนเลย
โอเค
ก็คือ Boston 12 นะครับ Boston 12 แน่นอนว่าตัวหน้าผ้านะครับเป็น Engineer Mesh เนาะถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วผมบอกไปแล้ว Engineer Mesh ของ Boston 12 เนี่ยก็คือจะมีความโปร่งโล่งสบายให้ผิวสัมผัสที่มี texture ที่ มีความหยาบประมาณนึงไม่ได้นุ่มเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็หน้าผ้าตัวนี้เนี่ยให้การระบายอากาศที่ดีมาก ให้การล็อกเท้าในช่วงบริเวณกลางเท้าได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็บริเวณปลายเท้าเนี่ยมันจะเป็น feel ของ Adidas ยุคใหม่ก็คือจะมีความกว้างประมาณหนึ่งให้แบบเหลือพื้นที่เนาะและในส่วนของคู่นี้นะครับ ในส่วนของข้อเท้าก็จะมีการบุมาให้นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เยอะมาก ค่อนข้างเป็น upper ที่ค่อนข้างบางเลย ซึ่งถ้าใครดูคลิป Boston 12 อ่ะผมแจ้งมาแล้วว่าคู่นี้ผมรู้สึกแปลกอย่างหนึ่งก็คือข้อเท้าเนี่ยเวลาเราใส่เดินปกติเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนว่าแบบข้อเท้ามันจะหลุดตลอดเวลา แต่แบบมันแปลกเวลาวิ่งอ่ะเราไม่รู้สึกว่ามันจะหลุดเลย
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะแล้วแต่คนด้วยเนาะว่าแบบเป็นหรือไม่เป็นเนาะเพราะบางคนก็อาจจะไม่เป็นก็ได้ และในส่วนของลิ้นรองเท้าของคู่นี้ก็ให้มาเป็นแบบลิ้นบางๆนะครับ ไม่มีบุอะไรเลย ก็จะเป็นแบบความบางล้วนๆแล้วก็เชือกก็เหมือนกันนะครับ Adidas ก็จะเป็นเชือกบางๆเนาะความยาวพอเหมาะมากไม่ได้ยาวเวอร์อะไรเลย ให้การรัดที่ดีนะครับ ไม่ได้หลุดง่ายเนาะในส่วนนี้ สำหรับ upper คู่นี้ก็ประมาณนี้
เออ คือก็มองดูแล้วดูบางดีนะแล้วก็ทุกอย่างดูแบบเขาเรียกว่ามินิมอล
ใช่ มันจะค่อนข้างไม่บุอะไร
แบบ ให้มาพอดีพอดีแล้วอ่ะไม่เกิน
ประมาณนี้ส่วนคู่ต่อไปคู่ที่จะมาคู่ต่อไปก็จะเป็น
อืม
Hoka เนาะ Hoka Mach X ซึ่ง2คู่นี้มันเป็น Daily Trainer ของตัวท็อปของทั้งสองค่าย
อืม
อันนี้เป็น Daily Trainer เป็นตัวซ้อมของตัว Pro 3 อันนี้เป็นตัวซ้อมของ
อ่าฮะ
Rocket X2
เออ
ซึ่งตัวเนี้ย เราอยากให้ดูแบบ เรียกว่าอะไร ดู upper ของมันทั้งคู่หน่อย คือจะเห็นได้ว่าแบบ upper ของ Hoka Mach X อะมีความแบบบุมาค่อนข้างหนากว่าแบบชัดเจน
เยอะมากๆอืม
คือมันอาจจะไม่ได้แบบหนามากแต่แบบเห็นชัดเจนว่าแบบมันค่อนข้างบุมาเยอะกว่า โดยหน้าผ้าของเจ้า Hoka Mach X นะครับ ก็ ตัวส่วน upper เนาะทำมาจากตัว Krill Jacquard นะครับ ก็เป็น mesh นั่นแหละ เป็น mesh 2ชั้น ถ้าใครมองดีๆ ให้การระบายอากาศที่ดีเหมือนกัน ดูอย่างนี้อาจจะเหมือนแบบระบายอากาศไม่ดี แต่ว่ามันให้การระบายอากาศที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็เป็น upper ที่มีความกระชับในทุกๆส่วนที่ค่อนข้างดีมาก ทั้งในส่วนกลางเท้า ปลายเท้า แล้วก็ส้นเท้าที่ให้การล็อกดาวน์ที่ค่อนข้างดีนะครับ และมีการบุมาให้ด้วย
อืม
ในส่วนของลิ้นรองเท้าก็จะเป็นลิ้นบางเหมือนกัน แต่มันจะต่างจากตัว Boston 12 หน่อย ก็คือ Boston 12 อย่างที่บอกไปตัวลิ้นเนี่ยมันไม่มีการบุอะไรมาให้เลยนะครับ แต่ในส่วนของเจ้า Mach X เนี่ยช่วงตรงกลางช่วงนี้มันจะมีการบุนุ่มมาให้หน่อย เพื่อลดแรงกดของเชือกเวลาเรารัดช่วงบริเวณหลังเท้า
อืม
ประมาณนี้ แล้วก็เชือกเนี่ยก็จะมีความยาวที่ค่อนข้างเยอะ ประมาณหนึ่ง
อืม
แล้วก็เป็นเชือกที่มีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่งนะครับ
เออมันจะไม่เหมือนเชือกทั่วไปที่เป็นผ้าตึงๆอันนี้คือดึงแล้วอ่ะมันก็จะมีความแบบ
ใช่ มันจะยืดๆหน่อย
ยืดนิดนึงคล้ายๆกับเสื้อยืด
แต่เวลารัดแล้วก็แน่น
อืม แน่นแน่น
แน่นดีเลย คู่นี้ upper เป็นไงของเบฟเบฟลองเบฟใส่บ่อย
upper ก็โอเคนะคือมันก็กว้างแล้วก็สบายเท้าดี
อืม อือฮึ
ในผู้หญิงอ่ะคือผู้หญิงไม่ได้เป็นคนเท้ากว้างอยู่แล้วแหละแต่ว่าต้องบอกว่าเจไปลอง26เซนที่เพราะว่าเจใส่
อืม อืม
Zoom Fly 5 26เซนเนาะแต่พอเจไปลอง
อืม
Mach X 26เซนด้วยกันอ่ะมันจะแคบกว่า
อือฮึ
โอเคเราก็เลยต้องเพิ่มไซส์ขึ้นมา เป็น 27เซน
อืม อื
นั่นเอง
ม
ก็พอเพิ่มไซส์มาแล้วก็สบายวิ่งก็ไม่รู้สึกเจ็บเท้าหรือว่าแบบเท้าเสียสีกันเลย
หน้าผ้ากระชับดีไหม
อืม ก็ชับดีค่ะ
ประมาณนี้สำหรับคู่นี้
อือหือ
อ่ะ คู่ต่อไป คู่ต่อไปก็คือ Zoom Fly Zoom Fly วะ Zoom Fly 5
ซูมไฟห้าอืม
หน้าผ้าก็เหมือนกันเป็น mesh upper เหมือนกัน พึ่งค่อนข้างโปร่งโล่งสบายนะครับ แล้วก็มีบุคล้ายๆตัวนี้เลย มีบุก็มาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็แต่แตกต่างกันที่ลิ้นตัวนี้เนี่ย มีความบุมาหนา
หนา
คู่นี้เบฟใส่เขาไม่เคยใส่ คู่นี้เป็นยังไงบ้างสำหรับ upper
upper ก็โอเคใส่สบายแล้วก็ไม่บีบหน้าเท้าเลย
อืม
เออแล้วก็ความเชือกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะแบบต้องผูกดีๆนิดนึงจะมีความแบบไม่ได้แบบว่าผูกแล้ว
อือฮึ
รัดเลยอ่ะเราต้องใช้แรงนิดนึงในการที่จะทำให้มันกระชับมากขึ้น
อืมแล้วตัวนี้มันก็แบบแอบยืดๆเนี่ยเชือก
เพราะว่าโอเค มันยืดแต่ว่าหมายถึงว่าไอ้ตัวตรงเนี้ยเขาทำมากว้างกว่า
หมายถึงตัวช่วงข้อเท้า
ตัวช่วงข้อเท้าตรงเนี้ยเขาทำมากว้างกว่าเห็นปะ
อ่าฮะ อืม
เออเพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราจะผูกเชือกให้กระชับอะเราต้องดึงดีๆมากกว่าใช้แรงหรือว่าใช้เวลาในการทำให้มันกระชับข้างบนอะ
อืม อืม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 
มากกว่าตัว Mach X อืม
อืม ประมาณนี้ ถ้าเทียบในส่วนของเบฟว่าระหว่าง Upper Mach X กับ Zoom Fly 5 ชอบตัวไหนมากกว่ากัน
คือพูด คือมันเปรียบเทียบกันโอเคถ้าแบบว่าภาพลักษณ์ภายนอกเนาะรูปลักษณ์ภายนอก
ดีไซน์
อาจจะชอบคู่นี้มากกว่าเพราะว่ามันดูโฉบเฉี่ยว
อ่าฮะ
เออมันดูแบบมันดูเป็นรองเท้าวิ่งอะแต่เนี้ยมันดูแบบว่าเป็นรองเท้า
อ่าฮะ
recovery อะ
อ่าฮะ
ดูจากดีไซน์ภายนอกนะ
อ่าฮะ
เออแล้วก็ตรงเนี้ยไอ้ตรงหน้าผ้าตรงเนี้ยเจรู้สึกว่ามันระบายอากาศได้ดีให้ feeling นะแต่ว่าถามว่าพอใส่แล้ว
อ่าฮะ
ความระบายอากาศอะไรเจว่าพอๆกัน เออ
ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ก็ถ้า upper 2 ตัวนี้ระหว่าง Boston 12 กับ Mach X ก็อย่างที่บอกไป ตัวนี้จะมีความมินิมอลค่อนข้างเยอะกว่าเลยตัวนี้จะแบบบุมาค่อนข้างเยอะกว่า
อืม อืม
แต่ว่าการเรียกว่าอะไรความกระชับเท้าจริงๆ ถ้า 2 คู่นี้ตัวupper ของ Mach X ให้ความกระชับเท้าที่ดีกว่านะครับในส่วนนี้
อืมอืม
ประมาณนี้เนาะสำหรับ upper โอเคครับ ต่อไปเป็นในส่วนของพื้น midsole นะครับ ตัวแรกเลยก็อย่าง Boston 12 นะพื้น midsole เนี่ยก็เป็นการปรับมาใหม่เนาะจากตัว Boston 10 Boston 11 นะครับ โดยรอบนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ Lightside Pro เหมือนเดิมในชั้นบนนะครับ แล้วพื้นชั้นล่างปรับใหม่เป็นโฟม Lightside 2.0 เนาะโดยโฟมตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Energy Rod 2.0 เหมือนกัน แต่ว่า Energy Rod ตัวนี้เป็น Energy Rod ที่ทำจากไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ โดยรวมๆ feeling ของคู่นี้เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างดีดเด้งวิ่งสนุกมาก มีความนุ่มแต่ขณะเดียวกันก็มีความแน่นอยู่ การตบเท้าจะตบแล้วไปเลย ยิ่งตบยิ่งมา ซึ่งเป็น character หลักของโฟม Lightside Pro นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากโฟมชนิดอื่นในแบรนด์อื่นๆเนาะ ในส่วนของ Hoka Mach X อย่างที่ถ้าใครดูรีวิวไปก็โฟมเนี่ย จะเป็นProfile X Construction ชั้นบนจะเป็นโฟม Pebax ที่มีความนุ่ม ชั้นล่างจะเป็น EVA โฟมที่มีความแน่นหน่อย โดยแล้วก็มีตัว Pebax Plate ให้มาด้วยนะครับในส่วนนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่มีความกลิ้งไหลค่อนข้างดีมากๆแต่ว่า
อืม
feel โฟมก็จะเป็น feel แบบนุ่มนุ่มสบายไม่ได้ส่งไม่ได้เด้งมาก ซึ่งเมื่อเทียบกันกับเจ้าตัว Boston 12 เนี่ยสองคู่นี้เนี่ย Boston 12 เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกกว่ามาก จะให้แรง
อืม
ดีดแรงเด้งที่มากกว่าค่อนข้างเยอะเลย แต่ในเรื่องของการกลิ้งเท้าการคุมรอบขาคุมความเร็ว
อืม
เรารู้สึกว่า Mach X ให้การคุมความเร็วการ
อ่ะฮะ
คุมรอบขาที่ดีกว่าชัดเจนนะครับในส่วนนี้ ประมาณนี้ ต่อไปคู่ต่อไปที่เบฟเคยใส่ก็คือคู่นี้เนาะ
อืม
เป็น Zoom Fly 5 ก็คือพื้นนะครับ พื้นตัวนี้เป็นพื้น โฟมชั้นในเนาะจะเป็นตัว Zoom X เป็น Zoom X Scrap นะครับ ก็คือเศษ Zoom X นั่นแหละ แล้วก็ครอบด้วยโฟม SR02 ก็คือ EVA ปกติเลย แล้วก็ข้างในเนี่ยจริงๆ ตัวนี้มีคาร์บอนไฟเบอร์คาร์บอนเพจด้วย
อืม
ประมาณนี้ ถ้าของตัวนี้เป็นไงที่เบฟเคยใส่ทั้งคู่
นี้รู้สึกเด้งกว่าแน่นอนเพราะว่าทริปบอกว่ามันมีคาร์บอนใช่ปะแต่ตัวนี้ก็เด้งนะคือไม่รู้ว่าเด้งเพราะอะไรแต่ว่ามันจะเด้งในความรู้สึกของ
อืม อือฮึ กิ้ง
feeling แค่แบบว่าพาเราไปอ่ะ
เหมือนมันจะกลิ้งไปกลิ้งกลิ้งง่าย
อ่ะกลิ้งเออใช่ รู้สึกว่า Mark X มีความไหล
อ่าฮะ
ลื่นกว่า
อ่าฮะ
มีความ soft มากกว่า
อ่ะ
อ่ะล่าสุดก็ไปเป็นพัทยา Marathon
อืม
ก็คืออ่ะตอนลงเนินอ่ะ วิ่งวิ่งลงเนินอ่ะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นพวกไอ้ที่มันเด้งมากๆอ่ะ
อือหือ
มันจะรู้สึกว่ามันอาจจะแบบเจ็บเจ็บขาได้ปะเพราะมันตบแรงไง ตบแรงแล้วแบบอาจจะแบบมีการสะเทือนหรือเปล่า
มันจะไม่เจ็บแต่ว่ามันจะยิ่งเด้งส่งเข้าไปมันจะยิ่งแบบเรายิ่งเร็วเข้าไปอีก
เออมันจะแบบ มันจะ คนที่คุมขาไม่ได้อ่ะ
อ่าฮะ
มันอาจจะแบบ วืดไปเลยอ่ะ
อ่าฮะ
เออแต่ว่าอันเนี้ยตอนลงเนินเนินซึมซึมเนินแบบไม่ได้เนินชันมากอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
รู้สึกว่ามันคุมขาได้ดีมากคือมันจะไม่แบบว่า
คุณรอบขาได้ดี
มันจะไม่วิ่งแรงเกินไปอ่ะ
อือหือ
เออเพราะว่าการวิ่งแรงเกินไปมันก็ไม่ดีถูกปะมันจะหมดแรง
<laughs> ถ้าเราไม่พร้อม
เออถ้าเราไม่พร้อมถูกปะซึ่งคู่เนี้ยเจชอบตรงที่ว่าเออเราสามารถยังควบคุมความเร็วของเราได้อยู่โดยที่ไม่เร็วจนเกินไป
<laughs> อืม อื
เออแต่ว่าถ้าเป็นคู่นี้เหรอถ้าเป็นคู่นี้ก็คือจะพาเราไปเลยแบบไปแบบ
ม อืม พร้อมพุ่ง
เออพร้อมพุ่งอ่ะแล้วเราอาจจะกลับมาคุมรอบขาได้ช้ากว่า
อ่าฮะ อ่า
แค่นั้นเองอะคุมกลับมาคุมได้แหละแต่อาจจะกลับมาคุมได้ช้ากว่า
อ่าอ่า
แต่มันเหมาะกับ เส้นทางปกติไง
อือหือ
ถ้าเส้นทางปกติตัวนี้มันก็จะผับพาเราไปได้ดีเลย เออ
อืมประมาณนี้เนาะค
อืม
ู่ นี้ไม่เคยลองไงเลยไม่รู้ไง
อ๋ออ่าฮะ
<laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับพื้น midsole ของทั้ง3ตัวก็ตัวนี้ก็พุ่งพุ่งเนาะอย่างที่บอกพุ่งค่อนข้างเยอะตัวนี้ก็จะคุมขาคุมรอบขาได้ดีนะครับ
ใช่พุ่งพุ่ง ใช่
ส่วน Boston 12 แน่นอนว่านุ่มเด้ง พร้อมพุ่งทะยานเสมอ
อืม
<laughs> ตกเป็นมานะครับ
อันนี้คุมขาได้ดีแล้วก็ไหลไหลดีไหลดีมากชอบ
ประมาณนี้
อืม
ต่อมาในส่วนสุดท้ายนะก็คือ outsole เนาะของแต่ละคู่นะครับแน่นอนว่า Adizero Boston 12 Adidas ต้องมาพร้อมกับพื้น Continental นะครับเต็มผืนซึ่งก็ไม่ต้องหายต้องเรียกว่าอะไรหายห่วงเป็นพื้นที่มีความทนค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ให้การยึดเกาะทั้งพื้นเปียกและพื้นแห้งที่ดีเอามากๆเรียกว่าไม่ลื่นเลย
อืม
ต่อมาในส่วนของ Hoka Mach X
อืม
พื้นก็เป็น Durabration
ครับ
Rubber นะครับก็คือยางนั่นแหละ
อ่า
ให้การยึดเกาะในพื้นแห้งที่ค่อนข้างดีแต่พื้นเปียกเราไม่เคยลองเว็บเป็นไงพื้นตัวนี้
อ่า วันล่าสุดที่ไปพัทยาก็มีความแฉะของพื้นบ้างเล็กน้อยโอเคนะไม่ได้มีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเออ
ภรรยา ไม่ลื่นใช่ไหม ไม่ได้แบบรู้สึกตบแล้วแบบมันมีจังหวะแบบปึ๊ดปึ๊ด
วืดหรืออะไรหรือแบบอะไรปื๊ดปื๊ดอะไรไม่มีไม่มีไม่มีความรู้สึกนั้น
โอเค
อืม
ต่อมา Nike ก็เป็นพื้นยางปกติเลยอันนี้แบบน่าจะเบสิกที่สุดแล้วเป็นไงคู่นี้
อืมคู่นี้ก็โอเคนะก็ไม่ได้มีความรู้สึกแบบแปลกอะไรแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเคยวืดอยู่นะ
เหมือนจะแบบลื่นๆบ้างใช่ไหม
เออเออเหมือนจะเคยมีความรู้สึกนั้นอยู่แต่ว่ามันนานแล้วว่าเราไม่ค่อยได้ไปวิ่งแบบพื้นเปียกบ่อยมากสักเท่าไหร่หรอกเออ
เข้าใจ ซึ่งถือว่าเป็นพื้น Nike ที่ทนนะคู่เนี้ย
เออ
ดูแบบใช้มาพักหนึ่งแล้วก็ยังแบบไม่มีแบบสึกตรงไหนเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับพื้นโดยสรุปนะครับ3คู่ Daily Trainer จาก Adidas Hoka แล้วก็ Nike นะครับมาสรุปทีละคู่เลยดีกว่า
อ่าฮะ
คู่แรกก็คือ Adidas Adizero Boston 12 นะครับเป็นรองเท้าที่ มีความนุ่มแน่นเด้งและมีแรงส่งค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ให้การวิ่งที่ค่อนข้างสนุกที่สุดใน 3 ตัวนี้เลยสำหรับผมนะครับ
อืม
ต่อมาในส่วนของ Hoka Mach X รองเท้าคู่นี้มีรองเท้าที่มีความนุ่มกำลังดีนะครับ แล้วก็มีความแน่นนิดๆนะครับ ให้แรงดีดแรงส่งที่ไม่ได้เยอะมาก แต่เป็นรองเท้าที่มี upper ที่มีความกระชับดีที่สุดใน 3 ตัวนี้ เป็นรองเท้าที่ให้การคุมความเร็วและคุมรอบขาได้ดีที่สุดใน 3 ตัวนี้นะครับ
อืม
ประมาณนี้อ่ะเป็นไงคู่นี้ของเบฟ
ชอบความไหล
อืม
และความคุมรอบขาได้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือความนุ่มสบายเท้าที่สุด
อืมมันนุ่ม
อืมถูกปะ
นุ่ม
ถ้าเทียบกันทันสามคู่นี้อันเนี้ยก็เคยลองใส่แหละ
อันนี้จะ firm ๆนิดนึง
นี่มันจะ firm
อ่า
แล้วก็มีความแบบมันต้องใช้แรงวิ่งเยอะกว่าคือต้องเป็นคนวิ่งไวอ่ะถึงจะสนุกกับคู่เนี้ย
อ่าฮะ
เออสำหรับเจเจอาจจะไม่ชอบ
ถ้าวิ่งช้าคู่นี้มันจะแบบเหมือนไม่เหมือนมัน
เออ
support ดีกว่า
ใช่แล้วมันไหลอย่างที่บอกว่าถ้าใครดูคลิปก่อนอันนี้จะพูดว่าแบบเหมือนวิ่งบนหญ้า
อ่าฮะ
ที่วิ่งบนพื้นหญ้าใช่คือมันสบายจริงๆมันรู้สึกสบายเท้ามากจริงๆแล้วก็เออไปวิ่งพัทยาที่มันเป็นพื้นคอนกรีต
ลืมใส่รองเท้า อ่าฮะ อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นคู่อื่นก็อาจจะรู้สึกแบบ
รู้สึกสะท้านอะไรอย่างงี้อ่าฮะ
เออสถานใช่ไหมแต่พื้นคอนกรีตกับงานพัทยาก็คือสบายมากไม่ได้รู้สึกแบบอะไรเลย
โอเค แล้วถ้าคู่นี้ล่ะเป็นไง
เออ คู่นี้ชอบความเด้ง
อ่าฮะ
อืมแล้วก็ เออมันก็เบาด้วยนะรู้สึกจะเบากว่าปะ
อืม คู่นี้หนักกว่า
พอกันอะ
<laughs> อ่าฮะ
ถ้าใน ความรู้สึกเขานะเขารู้สึกว่า
ถ้าแบบแค่จับหยิบอย่างนี้มันรู้สึกคล้ายๆกันอ่า
หยิบอะพอกัน ในการสวมใส่และใช้ใส่วิ่งอะก็รู้สึกพอกันอยู่ดีไม่ได้รู้สึก
อืม อืม
ต่างไปมากกว่ากันสักเท่าไหร่
อาจจะเพราะคู่นี้มันแบบมันเด้งดันเด้งเยอะกว่าคู่นี้มันเลยชดเชยอะไรอย่างนี้ไหม
เป็นไปได้เป็นไปได้
ชดเชยส่วนน้ำหนักออกไปได้ อ่า
เออซึ่งโอเค แต่ว่าคู่นี้ก็จะไม่ได้นุ่มเลย
จะ firm firm เลย firm ค่อนข้าง
เออใช่
firm
ใช่
ประมาณนี้อ่ะถ้าสมมุติต้องเลือกหนึ่งคู่ระหว่าง Boston 12 Hoka Mach X แล้วก็
โคตรยากเลยเอาจริงๆโคตรยากเลยนะ
อีนี่ <laughs> เว็บเลือกคู่ไหน
คือเราชอบความไหลและความนุ่มอะ
อ่าฮะของ Mach X
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็สามารถทำให้เรามีความสุขในการวิ่ง
<laughs> ความสุขอ่าฮะ
ใช่ปะ สมมติว่าเราต้องวิ่งแบบ10 โลอ่ะเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะช่วยให้เรารู้สึกสบายมากขึ้น
ไปเรื่อยๆชิว
ใช่ ส่วนคู่เนี้ยก็ มีความชอบในความเด้ง
ๆอืม
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีแรงแล้วไม่เป็นไรรองเท้ายังช่วยเราอยู่และรองเท้ายังช่วยดันเราไปอยู่
อืม อืม
เออมันเป็นข้อดีที่แตกต่างกันซึ่ง ถามว่า คู่ไหนอยากเอาไว้ทำความเร็วอ่ะเขาว่าก็ต้องเอาคู่เนี้ยไปทำความเร็วแต่ถ้าอยาก
อ่า อ่าฮะ
เพิ่มความสบายแล้วก็มีความสนุกมีความสุขในการวิ่งเรื่อยๆไม่ต้องรีบมากไม่ได้อยากได้ New PB ขนาดนั้น
อ่าฮะ
เออก็เป็นคู่นี้
อืม
อื
ก็สำหรับเขาก็คู่นี้ไม่เคยลองเนาะก็ถ้า 2 คู่นี้แน่นอนผมไปกับ
เออ
Boston 12 มากกว่านะเพราะว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกกว่าเยอะมีความมินิมอลมากกว่าคล่องตัวสูงกว่าเจ้า Mach X ชัดเจนมากเพราะมันอ่ะดูอย่างนี้ก็ได้เห็นปะตัวนี้มันดูอุ้ยอ้ายกว่ามันดูแบบเทอะทะกว่าเนาะ
อืม
แล้วก็ Boston 12 ให้แบบแรงดีดแรงส่งในการวิ่งที่ค่อนข้างเยอะกว่าชัดเจนถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันดูคล้ายๆกันแต่แบบถ้าเวลาเราวิ่งเร็วๆรู้สึกว่าคู่นี้มีความ
อ่า
firm กว่าแน่นกว่าแล้วเวลาตบมันไปได้เร็วกว่าแต่ในขณะเดียวกันคู่นี้กลิ้งกว่า
อืม อ๋อ
แต่ถ้าต้องเลือกก็เลือกนี่ดีกว่า <laughs> เพราะมันสนุกกว่า
เข้าใจ คือถ้าใครตัดสินใจอย่างเงี้ยก็ต้องดูด้วยว่าเราอ่ะเป็นคนที่วิ่งไวหรือว่าเออวิ่งเพจไหนอย่างเงี้ย
ใช่วิ่งสไตล์ไหน วิ่งสไตล์ไหนชอบแบบ feeling foam แบบไหนด้วย
เออ ซึ่งจริงๆก็เคยเห็นคนที่แบบว่าวิ่งไวอ่ะซื้อคู่นี้นะ
ก็ได้ไม่ผิด
ใช่ เออเพราะว่าเขาก็อยากได้ความ feeling แบบความนุ่มสบาย เออ
ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับในความเห็นของเรา
ใช่ เออถึงว่าทำไมต้องมีหลายคู่นั่นเองนะคะ
รองเท้าวิ่งไม่มีคำว่าคู่เดียวไม่มี
<laughs> เออไม่จบจริงๆ เออ
อย่ามาหลอกกันเราต้องขอภรรยาซื้อเยอะๆนะ
ตามสบายเลยอันนี้ตามสบายเลย
ใช่อันนี้เป็นแฟนที่ดีก็จะแบบตามสบายเลยครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็เพียงเท่านี้เนาะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe แล้วใครลอง3คู่นี้แล้วรู้สึกยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกประสบการณ์กันข้างล่างด้วยครับส่วนวันนี้ก็
บายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย